สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจน้ำรถตู้ซิ่งครับ
แม่แสงเดียวยังทางสองหาผู้ตาทาง
ตอนนี้ ลบหน้า ลบปาก
มันถึงเท้ายังคง
เอาคือลบลบไปยัง
ไปยังควายอยู่ทงเป็นทางสาวสัง
ลบไปยัง
ตา บนทำไมสนข่า
เมื่อนี้
วนำใจ
คอย
น้องกระบอย
คอยได้เล่นเป็นพระเพราะว่าไอเบสล่าพี่น้อง
ใจแม่แสงไก่แสง
สิเล่นได้บ่เดี๋ยว มาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งตอนนี้เดี๋ยว
ตาจะเป็นคือเป็น ลาง
ลบหน้าก่อน
เธอเป็นนี้แนวใหญ่ระวังทั้งสองเจ้า
ต้องวาดหนวดบ่
เย็นป่าเช้าในใจกวง
ต้องวาดหนวดบ่ ต้องมีหนวดบ่
ปาละพันสูงต้องบาง
ผ้าปากสีใดวะ
ยา
ต้องมีหนวดขาวๆบ่
ลูกบุญธรรมน้ำใจ
พี่น้อง
หูบ่โน บ่แม่ พอแห้งแล้วแม่ห่วงน้ำ
ต้องมีหนวดขาวๆบ่ สิบ่
พี่น้องเอ้ย แม่แสงนางอยู่บ้านตาสะเม็ดเย็นกระตู คิดน้ำสองบุตรตาสั่งบ่มาปานนี้ ถ้ากันเอาควายไปเลี้ยงตั้งแต่เช้าจนป่านนี้แต่บ่ทันได้มาอยู่เลย
โอ้ยอยากไปจังไหนมาจังไหนพอลุงก็ได้ไปน้ำเด็กน้อยกับว่าเป็นผู้หนึ่งผู้เดียวกันนี่ฮะ
มันก็ดีแท้
ทุเทียสามโมงสี่โมงมันพากันคาดขึ้นมาบ้านพอแห้งแล้วเดี๋ยวนี้มันสวยพอแห้งแล้วเดี๋ยวมันก็น่านมา
แม่
ต่อไป
แม่ครับแม่ แม่
ลูกค้า
แม่แม่ซอยบุญธรรมนะครับแม่
อุปกรณ์พิเศษพี่น้องสร้างขึ้นวังหัน
สู้ยังกันเลยลูก
ไอ้บุญธรรมถึงตีหัวแตกได้ไหมแม่
ฮะ
ฟังไงได้แม่
คุณคุณคุณทำเป็นสิ
แม่ครับแม่แม่ซอยบุญธรรมนะครับแม่
ไปยังไง คุณทำลูก เกิดเรื่องอย่างขึ้น
เดี๋ยวเขาสิดึงดูลงมาปิดคิวเลยดิพี่น้อง
ผู้ใดทำร้ายเจ้าบอกแม่มาเดี๋ยวนี้ลูก
บอกคุณแม่ฟังสลา แม่ผมเอ้ย เจ็บเพียงกายยังทนได้
คือบอก คือไป
แต่ว่าเจ็บ
คือไป
ใจ มันเจ็บไป
ต่อแต่ว่าหลวงปู่สิใส่แว่นตาดำเด้เพราะว่าเขาสิออกฉากต่ออีกเขาต้องลงมาทาปากมิฉะนั้น
กว่าฟ้า
คุณพระลูก
คือบ่
ลูกอยากถามมารดา
เดี๋ยว ห่มผ้าเหลืองแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เรื่องความหลังตั้งแต่กี
บรรยากาศเทิง้เวทีสิเป็นจั่งใด
มีหยังแต่
นะคะ
แม่เอ่ยแม่เอ้
เดี๋ยวแต่งตัวก่อนแป๊บหนึ่ง
ย
พระกะเทยเจริญพร
เจ้า เข้ากรุงเทพในมือนั้น แม่ของเจ้า ก็กินบ่ได้ นอนบ่หลับ
โอ
จนล้มป่วย ตอนนี้
คือจั่งเสีย
แม่ของเจ้า ก็ได้เสียชีวิตจากพ่อไปแล้ว
เอาไปเบิ่งหน้าเวทีพี่น้อง
ต่อจากงานศพ
ปูต้อนรับไม่ออกไม่ตูนเพื่อสิมางานบวชนี่ไปละ
ฮะ
ศาสตร์ศาสตร์เอาศาสตร์มาปูต้อนรับ
เอาจามาสิบวชก็ได้ผู้สาดโดดตีแล้วนี่
เอาบวชมาอุปถากน้องบ่แม่นหรือ
เอากะทิอุปทานอยู่แต่ว่ากะทิแม่นนาที่ผู้สาดกะทิแม่นขาน้อยนี่ตีเจ้าค่ะ
แม่นผู้เดียวกันละมาเอามาตั้งไว้พี่ก้อนกับตาเพศมันสิความดอก
เอากะทิโพดสิพ่อกะดอกกะเดียคักแท้ แต่กี้ผมมีคนมาใส่ผู้ใดกับผู้สาด
อาตมาสั่งแก็บ
ฮะ
อาตมาสั่งแก็บ
บุ้ยศรีสะเกษมาท่านสมัยแต่ทางเก็บปะนะ รออยู่นี่
ปานแนวกินสั่งแก๊บบริปูศาสตร์กระไรเห็นแต่เขาสั่งแนวกินเว้ย
เรียกแท้
เอามันบ่มีผักปลาบ่มีแม่ออกมาโดนแล้วโอ้ บ่ทั้งนั้นมาเป็นขี้ดิน
โอ้ยผมเป็นวัด
เอาอยู่บ้านบ่บอกบ่สอนกันหรือ
บอกอยู่ว่าทำบ่ฟัง
พับเข้ามาเครื่องนึงก่อน
ฮะ
พับเข้ามาเครื่องนึงอย่าปลูกกว้างปานนั้น
อาจารย์มาเต็มกระดอกกระเดียแท้
โอ้ยยากคือต้องไปไหนอะ
เออหนังเข้าไม่แห้งสักคน
ไม่ออก
จ้า
ไปเอาน้ำวัดเช่นแม่
ฮะ
น้ำ
เอาน้ำกันยากผู้ขายกินแล้วนี่
น้ำน้ำน้ำ
เอาแต่บ่มีคนอยู่น้ำเอาเฮ็ดจะไหนกินหั่นน่ะ
ผู้ขากับโลกมุดกินในสาคือเป็ดผู้แล้ว ผู้ไม่ออก เห็นว่าเรามองไปเอาน้ำ
ฮะ
เห็นว่าเรามองไปเอาน้ำ
กะทิไปหาอยู่หลังกุฏพุ่นละเจ้าค่ะ
บ่แม่น
อยู่ใส่
พูดมึงเห็นบ่ติ้นแดงคุณ
เอาเต้นแดงกะทิได้อยุติ
มาไปเอามาจากแก้วเนี่ยไป
จะไปจะเข้า
เต้นแดงเต้นแดง
ใส่แล้วก็ใส่ใส่
น้ำไม่ลงพอจะแก้วเนี่ย
มาลามากูจะพาไปวัด
น้ำมีฟองเลย
คนยังบักไหล
มันแมนอยู่บ่ทางไปวัดมันก็หกเถอะเดี๋ยวนี้นะ
เมียนวัดป่า ทางไปสวรรค์มันโอกทางไปนรกมันแฟน เด้ เลี้ยงจนฟอนอยู่นั่น หลวงพ่อ เจ้าขา ช่วยแผ่เมตตา มัวที่มาออกตัวได้
บ่ทันพาน
ก็ถือว่าดนตรี
อันอาตมากับมีเลขดังอยู่
โตได้แล้วหลวงพ่อ
สองสามสามสองอย่าว่าอาตมามาบอกกันแล้วกัน
อัน
เอาผู้ใดปล่อย เสียหินคือมา
เสียงเสียงคือ
รู้ใจ
ที่นี่
มันกระโปรง
โอ้อาตมากับว่ามันเสียออกจากป่า
อันจะเลิกพรหลวงพ่อ
เออนมัสการโยม
โอ้ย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 โอ้ผิดแล้วเนี่ย
เนี่ย
ที่ว่ากลับกันยังไง มึงเป็นโยม
เออ
ที่นี่ก็ว่านมัสการ
อ่ะ
บางนี่ก็ว่าเจริญเอาไว้อัน
เออ ผ่าผ่า
ที่นี่ว่านมัสการ
จ้า
หลวงพระกวาเจริญพร
โอ้ สนังกับสนังไฮโล
ผู้ใดติเป็นตั้งไฮโล อาตมาฝากยักตำเอียว
สันไฮโลอยู่ใส่
นี่ก็ว่าไฮโลไฮโล
โอ้ยทางไทยแบบเกาหลี
โอ้ทางค่ายแบบเกาหลี
จ้า
โอ้กับนากาไซโยนาลา
โอ้ยพระกวามินกระบะ
อ่ะมันเป็นแม่มันอย่างไรมือกวางนะ มันห่าวแม่มันอย่างล่ะ
มันดีใจเนี่ยมันเป็นพระ
ไอ้พวกกูเรียนตลกก็มาขายไอติมอยู่เลยเนี่ย แต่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 
ใจเย็นๆไม่ออกไปจังไหนมาจังไหน
โอ้ยเอ้า เอาบังไปบังมาหลวงพ่อนี่ก็หนาคือเอื่อยไปตลอดเนาะ
แมนบอก
เอ้ยจับคุณอยู่ทางใด
เอาบางอย่างนึงก็คือหมอไง
กูก็ว่าอยู่
ว่าเป็นเจ้าจำคนผิดตัวไม่ออก
หมอเนี่ยนากุมกุมมดมดนั่นสิล่ะ
โอ้ย คนคือกันมันหลาย
มาเรียนหลายตัวแท้ค่าตัวขึ้นเรียนหลาย
เออแมนอินชาค่าตัวขึ้นหลายเนาะ ไม่ยัง
ตำเก่าล่ะ
ว่าน้ำก็คือ
บ่ ไปไปถามย่ำใดกะคืนตลอดละหัวหน้า
เขาคืนค่าตัวนี่
คืนด่ากูทั้งงานพระ บ่คักใจทักแชทมาด่ากูพ่อ ฝากไปบอกพ่อในด้านหลังหัวหน้าหน่อย
โอ้ยกูยังสี่หลวงพ่อ
ไม่ยังล่ะไม่ออก
คนละเห็นหน้าได้ยังไงคนละคิดถึงความเก่าความหลัง
อาเจ้าเป็นไผ่
อ้าวไม่ออกตามน่ะดิ
อาเจ้ายังยังอยู่บ่
เอายั่งก็ไม่ได้ตายดิ
ใช่บ้านคือตามาเจ้าไปน้ำน้ำจะหลายปีแล้ว
แต่ว่าแม่นหนูได้สิไปไปน้ำ
ที่พ่ออหย่างความเก่าความหลัง
เอาแต่ที่เขาไปแข่งสารพันน้ำกันนะนะ
ไปแข่งบ้านไหนก็ได้รางวัลบ้านนั้น
เออได้หอดถ้วยพูแล้ว
โอ้ถ้วยรางวัล
ถ้วยกาไก่นี่ละ
เจ้าชื่อได้อยู่บ่ล่ะ
พลังล่างนี่ละเจ้าค่ะ
เอาว่าเบิ่งจักก่อนถวายเบิ่งดู
บ้านนี้เพิ่นมีบุญ เอาข้าวปูนมากินแน่เด้อ น้ำยาปลาบ่ต้องเอามา ให้เอามาแต่น้ำยากะทิ
คันเจ้าอยากให้เฮ็ดเอา ไปขึ้นบางพา ว มาคันกะทิ
บอกกล้าคืนขอยยานคอยตก ตกลงมา แถวแกแส
ลูกว่าความแท้ลูกก็ไปสัมผัสกันในผมโคแจ้งเห็นได้ไหมล่ะเว้ย
เอามาจากไหนพ่อลุง
มันก็ลงใส่อีกแล้วเนาะ
มาจากไหน
ตกลงมาคนเห็นอีก
ว่าเห็นดอกอีปี
ให้มันเชียงไว้ดีกระดอกกระเดียเจ๊ เจ๊ เจ๊คะ
เว้ยหลวงพ่อกับว่าหลวงพ่อเนี่ย
ฮะ
อยากคนหุ่นยักษ์เนี่ย
หลวงตา
ไม่หยัง
เออ
แก้วมาเชียงไว้มีไปมีคักแท้ปานทองคำแท้มันหายากอยู่ใส่ละแก้วนั่นน่ะ
เอาอาตมากะล่างไว้ทั้งตู้หันเด้เจ้าไปเห็นบ่
ล่างไว้กับว่าเห็นผู้ขาได้ยินมามีข้าวปุ้นผู้ขาแรงๆสะดอก
เขาเขาพูดยุ่ใส่
เอาว่าหันมีพอน้ำยาปลากับน้ำยากะทิแมวหันเนี่ย
โอ้ย
คืออยากคืออยากกันยังมาอยู่
เขาว่าสารพัด
ก็เป็นตายั่งนั่นแหละข้าวปุ้นมอนี่
วางค่ะ
บูด
บูดกำลังย่องอยู่
ปาดคือเดี๋ยวมาน้ำผับปลาเนาะสวัสดีค่ะ
บ่เป็นผาปลาจ้า
ไอ้สนะ
อันมาขอเขาแหง
ฮะ
มาขอเขาแหง
พูดไม่ชัดๆก็ได้ปู
มาขอเขาแหง
ศาสตร์พื้นที่ปูต้อนรับแต่ผับปลาเท่านั้นนะ ปัดโท ศาสตร์มาขอเข่าแหงแล้วชื่อสิวัดนี้มานางศาสตร์วัดแท้
เอามาเป็นให้แท้ไม่ออกบ้านเลย มันเอาไปแสงตัวไฟสูงถิ่นเลย มาถูกอารมณ์
เอาไปจังไหนก็จังไหนเว้าธุระปาปังเบิ้ง
ที่ยังสิดอกร้องพอ
ห่วยห่วยห่วย
อันผู้ขาดเจ้า
เฮ้ย
เอามาเป็นยังเลยนี่
มันผิด
โอ้พี่อาบักขดอก ไปที่ซื้อว่าเป็นยังดอก
ไปยาไป
มันเป็นยังไง